วันนี้ก็มาอยู่กับผมบอลยืนหนึ่ง วิเคราะห์บอลแนวทางบอลบอลเน้นวันนี้ @zcid จัดให้ทุกวัน
แมนซิตี้ เป๊ป กวาดิโอลา กุนซือชาวสเปน ยังคงต้องรอดูว่าเชเรมี่ โดกู ที่บาดเจ็บขาจนพลาดลงเล่นในเกมกับคริสตัลพาเลสเมื่อวันอาทิตย์จะพร้อมหรือไม่ สำหรับจอห์น สโตนส์ที่มีปัญหาบริเวณต้นขาก็ยังไม่ชัวร์เช่นกัน ขณะที่โรดรี แอร์นันเดส อาจต้องรอถึงช่วงปลายเดือน เพื่อจัดการกับปัญหาที่เอ็นหลังหัวเข่า ส่วนมาเตโอ โควาซิช ก็ยังชวดต่อเนื่อง เป็นที่คาดว่าผู้เล่นที่ได้ลงสนามน้อยในฤดูกาลนี้อย่างซาวินโย ออสการ์ บ๊อบ ริโก ลุยอิส และเจมส์ แทรปฟอร์ด อาจจะได้ออกสตาร์ตตัวจริง แต่น่าจะไม่มีโอมาร์ มามุช และรายาน เอ็ดนูรี ที่เข้าร่วมทีมชาติเพื่อลุยศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ เบรนท์ฟอร์ด กุนซือคีธแอนดรูสจะได้เควินชาเดอร์ ที่พลาดลงเล่นในเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดพ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวเลือกได้อีกครั้ง รีสเนลสัน ปีกที่ยืมตัวมาจากอาร์เซนอลและเป็นหนึ่งในคนทำประตูในเกมที่ชนะกริมสบี ห้าศูนย์ ในรอบที่แล้ว อาจฟิตทันเวลาที่จะลงเล่นได้ แต่จอช ดาซินวา อันโตนี มิลัมโบ และฟาบิโอ คาวันโย ยังคงชวดเหมือนเดิม ขณะที่ดองโก วาตาร่า และแฟรงก์ ออนเยกาไปเข้าร่วมทีมชาติเพื่อเตรียมทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ เนื่องจากไม่มีโปรแกรมที่ซับซ้อนในฟุตบอลยุโรปให้ต้องกังวล แอนดรูสจึงอาจเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนาม แต่ก็ต้องตัดสินใจว่าตำแหน่งผู้รักษาประตู จะใช้ฮาคอน วาลดิมาสันในรายการนี้ต่อไป หรือเปลี่ยนให้มือหนึ่งอย่างคุยวินเคเลเฮอร์เฝ้าเสา สิบเอ็ด ตัวจริงตามคาด แมนซิตี้ สี่ สาม สาม เจมส์ แทรปฟอร์ด ริโก ลุยอิส อับดูโกดีร์ คูซานอฟ นาธาน อาเก้ นิโก โอไรลี่ ทิเจียนี่ ไรนเดอร์ส นิโก กอนซาเลส ฟิลโฟเดน ออสการ์ บ๊อบ ดีวาย มูกาซา ซาวินโย เบรนฟอร์ด สาม สี่ หนึ่ง สอง คริสโตเฟอร์ อาเยอร์ เซฟ ฟานเดนเบิร์ก อีธาน พินน็อก ไมเคิล คาโยเดะ เยกอร์ ยาโมลุก วิตาลี ยาเนลต์ ริโก เฮนรี่ มิเคล ดัมสการ์ด เควิน ชาเดอร์ อีกอร์ ติอาโก ผู้ตัดสินแซม บารอต แมนซิตี้อาจจะมีการ rotation ทีมอยู่บ้าง แต่เกมนี้ก็เล่นในรังด้วยมาตรฐานที่แกร่งกว่า ขณะที่เบรนท์ฟอร์ดก็เป็นทีมที่เล่นนอกบ้านไม่ดีอยู่แล้ว มองว่าเจ้าถิ่นมีทีเด็ดมากพอที่จะปิดบัญชีเอาชนะได้ แต่ระวังสกอร์จะไม่ขาด ผลที่คาด แมนซิตี้ชนะเบรนท์ฟอร์ด สองต่อหนึ่ง